Just spoke to a Prime Minister of Cambodia relative to stopping war with Thailand. I'm calling active Prime Minister of Thailand right now to likewise request a ceasefire and end to the war, which is currently raging and happened to be by coincidence currently dealing on trade with both countries, but do not want to make any deal with either countries if they are fighting. And I have told them so. The call with Thailand is being made momentarily. The call with Cambodia has ended, but expect to call back regardless war stoppage and ceasefire based on what Thailand has to say. I am trying to simplify a complex situation. Many people are being killed in this war, but it's very much remind me of the conflict between Pakistan and India, which was brought to a successful halt. โอเคครับ ข้อความของทวีตของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ Just spoke to the Prime Minister of Cambodia relatively to stopping the war with Thailand. I am calling the acting Prime Minister of Thailand right now to likewise request a ceasefire and end to the war, which is currently raging. We happen to be by coincidence currently dealing on trade with both countries, but do not want to make any deal with either country if they are fighting. And I told them so. The call with Thailand is being made momentarily. The call with Cambodia has ended, but expect to call back regardless war stoppage and ceasefire based on what Thailand have to say. I am trying to simplify a complex situation. Many people are being killed in this war, but it very much remind me of the conflict between Pakistan and India, which was brought to a successful halt ครับ คือเราต้องผมเข้าใจนะครับว่ามีหลายท่านก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยเราจะไปฟังเขาทำไมเราจะไปงู้นนี่ทำไมนะครับคือจำเป็นต้องฟังไหมอันนี้ผมขอให้เจ้าหน้าที่แล้วก็กับชุดรัฐบาลตัดสินใจนะครับเพราะว่าจะมีคำตอบแต่ไม่ขอพูดดีกว่าครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ตรงประโยคสุดท้ายเนี่ยนะคือเอายอมรับเลยต้องยอมรับเลยว่ามันไม่ใช่ปัญหาของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันไม่มีผลกระทบทางตรงๆมันก็ต้องบอกให้หยุดหยุดสู้หยุดทะเลาะหยุดตีกันหยุดสงครามกันเหมือนอารมณ์แบบอนุบาลเด็กกำลังตีกันอยู่แล้วก็ครูก็ไปแยกทรัมป์ก็คงจะประมาณนั้นนะครับที่เข้ามาลุงทรัมป์แกก็บอกเฮ้ยถ้าวันนี้ไม่หยุดตีกันวันนี้ไม่พาไปกินไอติมนะอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าก็เห็นได้ว่าเฮ้ยถ้าไม่หยุดยิงเราก็ไม่อยากทำเดียวกับพวกคุณอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อแบบอาจจะดึงสติทั้งสองฝ่ายมาแต่เห็นได้เลยว่าแต่เราไม่รู้ว่าทางไหนไงจริงๆแล้วผมมีคำตอบเดี๋ยวผมจะไปชำแหละไอ้ข้างในอีกอย่างนะเพราะว่ามันจะพูดในเนื้อผ้าของอดีตเจ้าหน้าที่อเมริกาว่าถ้าเกิดในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย situation room เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแบบพูดแบบประสบการณ์ในอดีตนะครับแต่ว่าจะเอาไปเหมือนกับประธานาธิบดีมันก็ไม่ได้เพราะระบบผมเป็นแค่ทหารกิ๊กก๊อกทหารน้อยๆแต่คอนเซ็ปต์คล้ายๆกันแหละเพราะพวกนี้เขาจะต้องเข้าใจก่อนนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ผมอยากจะบอกว่า ปัญหามันเยอะมากๆเยอะมากๆแล้ว มันมาหลายด้านมากๆนะครับหลายด้านจริงๆ ต้องสามัคคีกันครับต้องสามัคคีกันแล้วตอนนี้แล้ว เมื่อพ่อใหญ่มานะครับ จะฟังก็ไม่ฟังจะไม่อะไรก็อันนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ดีกว่านะครับ จะมีคำตอบแหละแต่ก็ ขอสงวนไว้ให้เจ้าหน้าที่ทำหน้าที่ดีกว่านะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ ถ้าสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย มันดูแล้วมุมมองเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า ลุงแกก็อยากจะเก็บแต้มอยากจะเก็บแต้มแบบเฮ้ย เห็นไหมสงครามนี้ฉันก็หยุดเฮ้ยสงครามนี้ก็หยุดสงครามนี้ก็หยุดสงครามนี้ก็หยุด เราเห็นได้เลยว่าเขาจะใช้คำศัพท์ที่เหมือนบ่งบอกว่า เหมือนกำลังเก็บแต้มอยู่นะครับเก็บแต้มเพื่อเป็นจารึกเป็นประวัติศาสตร์ของเขาอะนะ อันนี้ใครจะเห็นต่างอันนี้ก็สุดแล้วแต่ผมบอกได้เลยว่าจากประสบการณ์การเป็นเจ้าหน้าที่20กว่าปีอันนี้คือเห็นเลยนะครับแล้วมันเป็นไม่ใช่ว่าเรื่องไม่ดีนะฮะก็ถือเป็นเรื่องดีของเขาที่เขาก็อาจจะเขาก็จะ leave legacy ของเขาแล้ว คืออยากจะให้มีคนพูดถึงเหมือนโรนัลด์เรแกน JFK หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือก็จะเป็นเวอร์ชันของเขาไปในเวอร์ชันของโดนัลด์ทรัมป์จะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยฉันหยุด peace หยุด peace ตรงนี้หยุด peace ตรงนี้หยุด peace ตรงนี้ เห็นไหมฉันอยากให้คนมีแต่ความสามัคคีแล้วก็ปรองดองกันอันนี้คือจะน้ำโทนแล้วก็หลังๆมากับ foreign policy ต่างๆที่เขาเห็นได้เนี่ยก็คือเฮ้ยหยุดยิงหยุดยิงก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เรามาพูดเรื่องของ situation room ก่อนนะครับ คราวนี้เนี่ย เราก็ต้องมานั่งดูกันครับว่า ทูตอเมริกาที่ไปอยู่ในไทย กับทูตอเมริกาที่ไปอยู่เขมร ถ้าผมเป็นโดนัลด์ทรัมป์ผมก็จะต้องเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่รู้เรื่องหรอกไม่รู้ประวัติด้วยนะอาจจะรู้ผ่านๆอาจจะไม่อ่านอาจจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรอาจจะไม่เข้าใจแบบลึกซึ้ง หรือจะเลือกฝั่งเลือกอะไรไม่ได้คือง่ายสุดก็เรียกจุดเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในนั้นแล้วก็ป้อนข้อมูลมาให้ คราวนี้เนี่ย ผมไม่มีความสัมพันธ์กับทูตไทยทูตอเมริกาที่อยู่ ในไทยแล้วก็ในเขมรแต่ผมเชื่อว่า ในความซื่อสัตย์ของการเป็นเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลอเมริกาที่ไปอยู่ในต่างแดนและเป็นทูต เราจะได้ข้อมูลที่แท้จริงและข้อมูลที่แท้จริงที่จะเชื่อและฟันธงว่าจะเป็นข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างที่เหมือนที่เราเข้าใจ กันมาและจะอธิบายมาจนอดีตจนถึงปัจจุบัน เชื่อว่าอย่างนั้นเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่ามันอเมริกาถูกเจอประสบการณ์แบบนี้แต่เขาแก้ไขไปใน อีกทางหนึ่งอ่ะเพราะเขาเป็นมหาอำนาจอ่ะ no สน no care บ้างก็เปิดกูเปิดกูก็เปิดอะไรประมาณนี้นะหรือว่าใครมาแถใส่เขาก็เรื่องของมึงอะไรประมาณนี้แต่ของเรานี่มันคือแบบ มันมาถึงจุดนี้ก็ต้องบอกด้วยว่า ผมไม่อยากบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศไม่ได้เรื่องนะแต่ว่าเราอาจจะช้ากว่าเขาไป2ก้าว นะอันนี้ต้องยอมรับแบบผมถ้าให้ผมเป็นคนนอกนะมองเข้าไปข้างในก็คืออ่ะไปละเขมรไปนู่นละเขมรวิ่งไปนู่นละเราก็ต้องมาเล่นั่ง รีบเก็บงาน ตอนนี้ก็คือใน situation room เนี่ยเขาคง Zoom meeting นะครับระหว่างสองคนนี้นะ ระหว่างทูตสองคนเนี่ยเขาคงคุยกันแล้วก็จะบอกความเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้น ในกรณีแบบนี้ แล้วก็คงมีกระทรวงSecretary of State นะครับ Rubio แล้วก็ อาจจะมี Defense หน่อยเพราะว่าเราทูตของฝั่งไทยเราก็เล่นทูตทหารเยอะ ก็อาจจะดึง Secretary of Defense หรือว่า Assistant อะไรมาก็มานั่งคุยแล้วก็ assess จะเชื่อว่า เขาไม่เข้าไป fake news แน่ๆนะครับ จากประสบการณ์ที่จะเข้าถึงนะกับหรือซึมซับวัฒนธรรมแล้วก็มุมมองความคิดเขาไม่เข้าไป fake news แน่ๆแล้วเขาก็คงเกลียด fake news มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายท่านอาจจะไม่เห็นด้วยว่าเฮ้ยมายุ่งเรื่องของกูทำไม อันนี้ก็พี่น้องไทยต้องตัดสินใจเอาเองแล้วครับ ผมไม่ขอพูด ไปมากกว่านี้เกี่ยวกับ ลุงทรัมป์เข้ามา ไม่เชิงว่าเป็นกรรมการนะ แต่ว่าเหมือนแบบเป็นคุณครูแยกต่อยกันนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องดูกันครับว่าไทยยังไงต่อแต่ดูเห็นอ่าน X ไปแล้วเหมือนแบบทุกสองฝั่งนะ คือแต่ผมแต่จ่าเชื่อว่าอย่างหนึ่งอ่ะ คือเขมรมันก็ยังทำทุกวิถีทางที่จะไปสร้างสถานการณ์ว่าเห็นไหม ลุงบอกมาหยุดยิงละ ไทยยังมายิงต่อ อันเนี้ย ผมสันนิษฐานว่าต้องเป็นออกมาแบบนี้ เพราะเพื่อจะให้ทรัมป์ตัดเดียวกับไทยออก คิดว่ามันต้องสร้างอ่ะ มันต้องสร้างสถานการณ์อ่ะ มันมาถึงตรงจุดนี้แล้วอ่ะ เพราะไม่งั้นเนี่ย ไทยก็จะเก็บหลักฐานแล้วก็ฟ้องคดีcriminal เป็นพวกwar criminal ต่างๆ นานา กับฮุนมาเน็ตกับฮุนเซน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ แต่ว่ามันยังมีอะไรแอบๆอยู่อ่ะ มันคงอยากจะเก็บแต้มนะหมายถึงว่าฝั่งเขมรเนี่ยนะก็อาจจะเก็บแต้มไว้อยู่ แต่จะเชื่อว่าทูตไทยไอ้ทูตอเมริกาที่อยู่ไทย ทูตอเมริกาที่อยู่เขมร จะให้ honest assessment นะครับ เกี่ยวกับกรณีต่างๆ แล้วก็ feed information Secretary of State ของ Rubio เข้าไป แล้วก็ แถลงหรือว่านำเสนอให้กับทรัมป์เป็นระบบเป็นขั้นตอนกันไป จ่าเชื่อว่านะในแต่ว่าเขาก็ไม่อยากตกเป็นเวทีของโลกที่ว่ามาเอียงไทยไปหมด หรือว่าเอียงแต่ขอให้เชื่อว่าและเชื่อมั่นว่าเขาจะยืนเคียงข้างกับคำว่าความถูกต้อง แล้วก็จะไม่เชื่อ fake news เดี๋ยวต้องดูกันครับ แต่คงต้องหยุดนะกะบอกว่าจะไม่พูด <laughs> อันนี้ต้องเจ้าหน้าที่ไทยหรือว่าพี่ๆน้องๆไทยเนี่ยผมถึงบอกไงว่าตั้งแต่วันที่เราเริ่มปะทะแล้วเนี่ย เราต้องรีบแล้วต้องเก็บแต้มแล้วต้องรีบชก แต่ดูแล้วเนี่ยเหมือนเขาปล่อยให้เราชกนะ ถ้าเรามองตามภาพจริงๆอะถ้ามันเกิดสงครามแต่วันแรกเขาเข้ามาเลยประกาศทรัมป์ทวีตแป๊บเดียวจบนะฮะแต่เราเห็นได้เลยว่าเอาเลย เพราะมันมีเนื้อที่ที่เขาทิ้งช่วงมาเกือบ 4 วันอะเนี่ยผมถึงบอกไงว่ามันปล่อยเราแล้วแหละ คือถ้าไม่ปล่อยเขาคงมาประณามหรือว่าออกมาทวิตอะไรตั้งแต่วันแรกอะไรเงี้ยนะนึกภาพออกปะนึกภาพออกปะเหมือนแบบ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นพันธมิตรกับอเมริกามานะนี่คือผมสันนิษฐานนะความรู้สึกของผมนะ อันนี้ไม่ได้บอกฟันธงว่ามันใช่ แต่ถ้ามองดูภาพแล้วคือว่า คือเขาก็ปล่อยให้เราเต็มที่อ่ะโอเคครับ ประมาณนี้ครับผมพี่น้องอ่ะไป